بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่า มาฮัดดุสซาฮิรนะครับอะไรคือบทลงโทษของ หมอผีที่ทำไสยศาสตร์นะครับซึ่งหลังจากที่เราได้เรียนกันไปในบทเรียนที่แล้วเนี่ย นะครับถึงฮุกกลมของ ไสยศาสตร์และ หมอผีนะครับวันนี้เราจะมาดูกันถึงบทลงโทษนะครับมีรายงานหะดีษที่ท่านอิหม่ามติรมิซีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านบันทึกเอาไว้ในหนังสือญามีอะห์ของท่านนะครับซึ่งเป็นหะดีษเมากูฟแปลว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์แต่สายรายงานนั้นไปหยุดอยู่เพียงแค่ซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นหมายความว่าสิ่งเหล่านี้ถึงแม้ว่าสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์พูดเอาไว้นั้นนั่นหมายความว่าจะต้องได้ยินจากการปฏิบัติหรือคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับ ท่านจุนดุบอิบนุอับดุลลาห์ท่านได้กล่าวบอกว่าฮัดดุสซาฮิริดอรบะตุนบิสไซฟนั่นหมายความว่าคนที่เป็นหมอผีที่ทำไสยศาสตร์นั้นอิสลามนั้นมีบทลงโทษก็คือจำเป็นที่จะต้องประหารชีวิตนะครับซึ่งการปฏิบัตินี้เชคฮาฟิดอัลฮะกามีท่านได้ได้เล่า ได้กล่าวว่าท่านอิหม่ามติรมิซีได้กล่าวไว้ในหนังสือของท่านบอกว่าอัลอามัลุอะลาฮาซาอินดะบะอฎิอะฮลิลอิลม์มินอัศฮาบินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะฆอยริฮิมวะฮุวะกอลุมาลิกอิบนอานัสนะครับซึ่งการปฏิบัตินี้เป็นการปฏิบัติของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและยังเป็นหนึ่งในทัศนะของท่านอิหม่ามมาลิกอิบนุอานัสนะครับรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเพราะมีรายงานนะครับท่านอิหม่ามท่านเชคฮาฟิดท่านเล่าบอกว่าวะกัดซะบะตะ กัตลุสซาฮิรอันอุมัรวะบนิฮิอับดุลลาห์วะบนะติฮิฮับซะห์นะครับมีรายงานได้ยืนยันว่าในยุคสมัยท่านอุมัรเนี่ยท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านเคยเขียนจดหมายส่งไปยังนะครับตามหัวเมืองโดยระบุข้อความไว้บอกว่าอานิกตุลูกุลละซาฮิรินวะซาฮิรตินพวกท่านทั้งหลายนั้นหมายถึงผู้ปกครองผู้ที่มีหน้าที่ในการตัดสินพิพากษาจำเป็นที่จะต้องสังหารหรือประหารชีวิต หมอผีไม่ว่าจะเป็นชายหรือเป็นหญิงก็ตามนะครับแล้วก็ท่านอุมัรท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรก็เคยสั่งประหารชีวิตหมอผีท่านหญิงฮัฟซอฮ์ภรรยาของท่านรอซูลและลูกสาวของท่านอุมัรบินค็อฏฏอบเนี่ยก็เคยสั่งประหารหมอผีในยุคสมัยนั้นเพราะมีบางรายงานได้เล่าบอกว่า บางครั้งเนี่ยหมอผีไม่ใช่ว่าเพียงแค่ทำร้ายผู้คนเพียงอย่างเดียวในบางครั้งใช้ไสยศาสตร์ในลักษณะของการเป็นภาพลวงตาเพียงแค่ต้องการหยอกล้อให้คนเกิดความหวาดกลัวโดยการทำให้คนคนหนึ่งเหมือนกับว่าเห็นว่าเขาหัวขาดแล้วหัวก็กลิ้งทำให้ผู้คนหวาดกลัวเพียงแค่ลักษณะเช่นนี้เนี่ยใช่ไหมครับเป็นไสยศาสตร์ในการใช้ การลวงตาพลางตาเนี่ยยังถูกสั่งประหารชีวิตเลยนะครับและยังมีรายงานบอกท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานท่านจุมดุบอิบนุอับดุลลาห์จุนดุบอิบนุกะอบินวะกัยส์อิบนุซาอดินนะครับล้วนแต่เป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งสิ้นที่สั่งประหารหมอผีนะครับท่านอุมัรอิบนุอับดุลอาซีซท่านอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบันท่านอิหม่ามอบูฮานีฟะห์หรืออิหม่ามฮานาฟีนั่นเองนะครับที่เรารู้จักกันก็ยังเป็นบรรดาอาอิมมะห์ที่มีนะครับทัศนะหรือมีแนวการปฏิบัติในเรื่องของบทลงโทษของคนที่ทำไสยศาสตร์หรือหมอผีว่าจำเป็นจะต้องประหารชีวิตนั่นเองนะครับ คำถามข้อถัดมาเชคถามบอกว่าว่ามาฮิยันนุชรอวะมาฮุกมุฮานั่นหมายความว่าเมื่อคนคนหนึ่งถูกไสยศาสตร์หรือโดนของเนี่ยจะมีวิธีแก้อย่างไรและการแก้ไสยศาสตร์นั้นมีคำในภาษาอาหรับเรียกว่าอันนุชรอเชคจึงถามบอกว่าว่ามาฮิยันนุชรออันนุชรอคืออะไรและวิธีการและฮุกกลมของนุชรอนั้นเป็นอย่างไรเชคตอบบอกอันนุชรอตุฮิยะฮัลลุสซิฮริอานินมัสฮูรนะครับอันนุชรอหมายถึงการแก้หรือการรักษารักษาอะไรแก้อะไรแก้ไสยศาสตร์จากคนที่ถูกของหรือคนที่ถูกไสยศาสตร์นั่นเองนะครับเชคบอกว่าฟะอินกานะซาลิกะบิซิฮริมิซลิฮิหากว่าแก้ไสยศาสตร์ด้วยกับไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์เกิดขึ้นจากใครจากหมอผีขอความช่วยเหลือจากชัยฏอนทำร้ายคนคนหนึ่งเวลาที่แก้ไสยศาสตร์วิธีแรกก็คือคนคนนี้ที่ถูกของก็ไปหาหมอผีอีกคนหนึ่งเพื่อใช้ไสยศาสตร์อีกวิธีหนึ่งในการแก้ไสยศาสตร์ที่ถูกก่อนหน้านี้เชคบอกว่าหากว่าแก้ไสยศาสตร์ด้วยกับไสยศาสตร์ฟะฮิยะมินอามัลิชชัยฏอนการกระทำนั้นการงานนั้นเป็นการงานของชัยฏอนเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อถูกถามถึงการแก้ไสยศาสตร์ด้วยกับไสยศาสตร์รอซูลตอบว่าหัวหรือบางรายงานบอกฮิยะมินอามัลิชชัยฏอนนั่นเป็นการงานของชัยฏอนเพราะอะไรพี่น้องเพราะทั้งหมอผีทั้งคนป่วยที่ไม่สบายที่ไปหาให้หมอผีช่วยเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยจะต้องยอมกระทำสิ่งที่ชัยฏอนร้องขอสิ่งที่ชัยฏอนชอบสิ่งที่ชัยฏอนรักสิ่งที่จินหรือชัยฏอนต้องการเนี่ยโดยชัยฏอนจะสั่งผ่านหมอผีและก็ใช้ให้คนที่ไปหากระทำใช่ไหมครับซึ่งมันจะไม่ยอมทำพี่น้องผมขอสอนพี่น้องเป็นประจำบอกว่าจินและชัยฏอนไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเหมือนงูเหมือนควายนะ จินและชัยฏอนไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเหมือนงูเหมือนควายแปลว่าเราจะจูงจมูกจะใช้มันยังไงมันทำตามเราไม่ใช่พี่น้องมันถูกสร้างขึ้นมาพี่น้องเห็นอิบลิสไหม เพียงแค่อัลลอฮฺตะอาลาใช้ให้มันสุญูดต่อท่านนบีอาดัมมันพูดว่าอะไร อันะค็อยรุมินฮูข้าประเสริฐกว่าอาดัมอาดัมถูกสร้างมาจากดินแต่ข้าถูกสร้างมาจากไฟ แปลว่าชัยฏอนจินเนี่ยมันมีความทะนงตนของมันอยู่ใช่ไหมครับมันไม่ยอมที่จะเชื่อฟังมนุษย์หรอกที่ถูกสร้างมาจากดินนอกเสียจากว่ามนุษย์จะยอมปฏิบัติตามคำสั่งของมันแต่จะมีความเลวร้ายอะไรที่ชัยฏอนจะยอมทำให้มนุษย์นอกเสียจากว่าหนึ่งเราจะต้องยอมกระทำสิ่งที่เป็นชิริกสองเราจะต้องยอมกระทำในสิ่งที่ทำไปแล้วตกศาสนาเราจะต้องยอมที่จะกระทำในสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ที่เลวร้ายที่ชั่วร้ายที่ทำให้เราถึงขั้นตกศาสนาหรือเหยียดหยามศาสนาหรือเหยียดหยามต่ออัลกุรอานหรือแม้แต่การกระทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามก็ตามหรือแม้แต่การที่คนป่วยไปหาหมอแล้วเพียงแค่จ่ายเงินให้คนให้ให้หมอโดยที่หมอบอกว่าเป็นเพียงแค่สินน้ำใจฉันไม่ได้เรียกร้องอะไรแต่นั่นเป็นคำสั่งที่ชัยฏอนใช้ให้หมอผีสั่งอีกทีหนึ่งเราก็มองเพียงแค่ว่าไม่เห็นมีอะไรเราก็ยอมที่จะจ่ายเงินไปแต่การจ่ายเงินของเรานั้นเป็นการที่เราจะยอมกระทำในสิ่งที่ชัยฏอนร้องขอให้หมอผีคนนั้นกล่าวแก่เราหรือบอกแก่เราฉะนั้นนี่เป็นแผนหรือเป็นกลลวงที่ชัยฏอนต้องการที่จะดึงบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กระทำในสิ่งที่มันร้องขอหรือทำตามความต้องการของมันเพราะหากว่าเราไม่ยอมทำตามมันมันไม่มีทางช่วยพี่น้องพอไปหาหมอผีคนนี้เขาช่วยอย่างไรล่ะมันก็ขอให้ชัยฏอนเนี่ยช่วยแก้ แปลว่าชัยฏอนจะสามารถแก้ไสยศาสตร์นั้นได้ชัยฏอนตัวที่หมอผีคนนี้เลี้ยงเนี่ยจะต้องมีความเชี่ยวชาญมากกว่า ชัยฏอนของหมอผีคนแรกที่ทำใส่ใช่ไหมครับฉะนั้นชัยฏอนมันจะยอมทำลายเมื่อไหร่ทำยอมทำลายไสยศาสตร์นั้นเมื่อไหร่เมื่อเรายอมที่จะทำตามหรือปฏิบัติตามสิ่งที่มันร้องขอนั่นเองเพราะไสยศาสตร์ หมอผีทำเองไม่ได้นะ พี่น้องจำไว้นะหมอผีกับเราเนี่ยคนเหมือนกันกินข้าวเหมือนกันถูกสร้างมาจากดินเหมือนกันใช่ไหมครับฉะนั้นมันทำไม่ได้มันจะทำได้ก็ต่อเมื่อ ตามคำสั่งหรือการแนะนำของชัยฏอนฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่ศาสนาสอนให้เรารู้ว่าการไปหาหมอผีเป็นสิ่งที่เลวร้ายเพราะเรากำลังเอาอีหม่านของเราเอาศาสนาของเราไปแลกกับการรักษาในดุนยาที่มันจะนำมาซึ่งความขาดทุนทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์นะครับฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนั่นเอง เชคบอกว่าชนิดที่สองว่าอินกานะบิรรุกาวะตะอาวีดินมัชรูอะฟะลาบะซะบิซาลิกประการที่สองหากว่ารักษาไสยศาสตร์หรือแก้ไสยศาสตร์ด้วยกับอัรรุกอ รุกอเราค่อยเรียนรายละเอียดในวันในบทเรียนถัดไปรุกอคืออะไรรุกอคือการอ่านแล้วก็เป่าหรือว่าเป่าแล้วก็อ่านหรือการอ่านดุอาการอ่านดุอาที่เป็นบทขอความคุ้มครองหรือการขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาให้มากๆหรือการวิงวอนหันหน้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการรักษาคนป่วยที่อาจจะโดนไสยศาสตร์หรืออาจจะโดนอะไรต่างๆนานานั้นในกรณีเช่นนี้สามารถกระทำได้ ใช่ไหมครับเป็นสิ่งที่ศาสนาอนุญาตให้ทำได้แต่มีเงื่อนไขเดี๋ยวเราค่อยเรียนกันในรายละเอียดฉะนั้นสรุปว่าศาสนาอิสลามไม่อนุญาตให้เราไปหาหมอดูไม่อนุญาตให้เราไปหาคนที่ทำนายทายทักไม่อนุญาตให้เราไปหาแม้กระทั่งว่าหมอผี เพราะอะไรพี่น้องบรรดาอุลามะบอกว่าหมอผีเนี่ยที่ทำไสยศาสตร์เนี่ยเลวร้ายมากกว่าหมอดูหมอผีที่ทำไสยศาสตร์เนี่ยเลวร้ายมากกว่าหมอดูด้วยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงสอนบอกว่าใครก็ตามที่ไปหาคนเหล่านั้นไปหาหมอผีไปหาหมอดูไปหาคนที่ทำนายทายทักหรืออ้างว่ารู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตหรือจะเกิดขึ้นในอนาคตหากว่าไปหาอย่างเดียวนะ แต่ยังไม่เชื่อนะ ละหมาดสี่สิบวันไม่ถูกตอบรับ แต่ถ้าหากหากว่าไปหาแล้วฟะซัดดะกะฮูบิมายะกูลแถมเชื่ออีก ไปหาแล้วเชื่อรอซูลบอกว่าฟะกอดกัซซะบะหรือฟะกอด กัซซะบะบิมาอุนซิละอะลามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนคนนั้นได้ปฏิเสธต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมายาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแปลว่าปฏิเสธต่ออัลกุรอานอัลกุรอานเป็นอะไรกุรอานเป็นคำพูดของอัลลอฮ์เมื่อปฏิเสธต่ออัลกุรอานแปลว่าปฏิเสธต่ออัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์บอกว่าไสยศาสตร์คือชิริกอัลลอฮ์บอกว่าไสยศาสตร์และหมอผีนั้นคือคนที่ขอความช่วยเหลือจากชัยฏอนและการขอความช่วยเหลือจากชัยฏอนนั้นเป็นการขอความช่วยเหลือในเรื่องเร้นลับในสิ่งที่เรามองไม่เห็นและจะต้องกระทำสิ่งที่เป็นธรรมให้การ จะต้องกระทำในสิ่งที่ทำให้ตกศาสนาฉะนั้นเมื่อเราไม่เชื่ออัลลอฮ์และรอซูลไม่เชื่ออัลกุรอานแปลว่าเราปฏิเสธนั่นหมายความว่าการไปหาหมอผีและเชื่อเขา นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เราตกมุรตัดนั่นเองฉะนั้นนี่จึงเป็นความผิดที่เลวร้ายที่เราทุกคนจำเป็นที่จะต้องระวังและออกห่างจากสิ่งเหล่านี้นะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม